Cell Broadcast เทคโนโลยีเพื่อเตือนภัยคนไทย ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสิบหก วงเล็บเปิด สิบสามโคลอนห้าสิบเก้า นวงเล็บปิด Advertisement สนุก จากกรณีเหตุกราดยิงที่ห้างสรรพสินค้ากลางกรุง ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแจ้งเตือนภัยวงเล็บเปิด Emergency Alert วงเล็บปิดสำหรับคนไทยแบบเจาะจง กรณีมีเหตุร้ายหรือภัยพิบัติที่ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร และต้องการให้หน่วยงานรัฐ สามารถแจ้งเตือนแบบเจาะจงได้ทันเวลา เพื่อป้องกันภัยและลดความเสียหายต่อประชาชนซึ่งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการเพื่อให้เกิดเทคโนโลยีการเตือนภัยให้กับคนไทย Facebook เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสามเจ็ดหกสามแปดเจ็ด ref เท่ากับ M ขีดล่างโพสทอนคีดสามร้อยหกสิบ เมื่อวันพฤหัสบดี กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับ กสทช.จุดเตรียมดำเนินการเพื่อให้เกิดเทคโนโลยีการเตือนภัยให้กับคนไทย แจ้งเตือนภัยอย่างเฉพาะเจาะจงได้ทันเวลา ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้ที่โคลอนทอนคีดสามร้อยหกสิบ at ทอนคีดมีเดีย ดอท โค sharp ทอนคีดสามร้อยหกสิบ sharp เคลโบร at แค sharp เอส เอ็ม เตือนภัย sharp เตือนภัย sharp เหตุฉุกเฉิน เครื่องหมายคำพูด Cell Broadcast เครื่องหมายคำพูดเทคโนโลยีเพื่อเตือนภัยคนไทยทอนคีดสามร้อยหกสิบทอนคีดสามร้อยหกสิบจุดคอม เครื่องหมายคำพูด Cell Broadcast เครื่องหมายคำพูดเทคโนโลยีเพื่อเตือนภัยคนไทยทอนคีดสามร้อยหกสิบกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับ กสทช.จุดเตรียมดำเนินการเพื่อให้เกิดเทคโนโลยีการเตือนภัยให้กับเครื่องหมายคำพูด Cell Broadcast เครื่องหมายคำพูดเทคโนโลยีเพื่อเตือนภัยคนไทยทอนคีดสามร้อยหกสิบซึ่งทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับ กสทช.จุดมีแนวทางทำงานในการแจ้งเตือนภัยแบบเจาะจง คือในระยะเร่งด่วนภายภายในหนึ่งเดือนจะเริ่มใช้ระบบส่ง เอส เอ็ม เอส วงเล็บเปิด Location Based Service วงเล็บปิด ให้ครอบคลุมทั้งประเทศส่วนในระยะปานกลางโดยเร็ว จะใช้ระบบ Cell Broadcast ซึ่งเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า เอส เอ็ม เอส โดยจะแจ้งเตือนแบบเจาะจงได้ทันที และมีการเตือนได้หลายรูปแบบ เช่นการสั่นของโทรศัพท์เคลื่อนที่และเครื่องมือสื่อสาร ซึ่ง Cell Broadcast พร้อมดำเนินการจะเร่งขยายใช้วงกว้างโดยเร็ว ในส่วนของระบบ Cell Broadcast เป็นระบบการส่งข้อความแบบส่งตรงจากเสาส่งสัญญาณสื่อสารในพื้นที่ไปยังโทรศัพท์เคลื่อนที่และเครื่องมือสื่อสารในพื้นที่ที่มีการติดตั้งเสาส่งสัญญาณซึ่งจะทำให้การส่งข้อมูลรวดเร็วและครอบคลุมทั้งพื้นที่และ Cell Broadcast ไม่ต้องการเบอร์โทรศัพท์ทำให้รวดเร็วกว่าการส่ง เอส เอ็ม เอส มาก นอกจากนี้ระบบ Cell Broadcast สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อี ทอ ลบ หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบสี่ล้านสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ส่วนระบบการแจ้งเตือนภัยเดิมแบบ เอส เอ็ม เอส จะมีประสิทธิภาพน้อยกว่าระบบ Cell Broadcast มาก โดยระบบ เอส เอ็ม เอส จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งห้าสองศูนย์ นาทีในการประมวลผลว่ามีซิมโทรศัพท์หมายเลขใดอยู่ในพื้นที่บ้าง และใช้เวลาในการส่งข้อความอีกประมาณ หนึ่งสองศูนย์ นาทีในการส่งให้ครบกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ โดยเฉพาะในกรณีที่มีคนจำนวนมากในพื้นที่เป้าหมาย โดยการทำงานของระบบ เอส เอ็ม เอส ซึ่งจะมีการจัดทำเลย และระบบ Cell Broadcast ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับ กสทช.ได้ประสานงานกับทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เอ ไอ เอส และทรูเป็นที่เรียบร้อย ขอขอบคุณ ข้อมูลโคลอนทอนคิดสามร้อยหกสิบจุดคอม กรมประชาสัมพันธ์ X เพิ่มทางเลือกสำหรับพรีเมียมเลือกแบบถูก แต่มีโฆษณา หรือแพงปลอดโฆษณา ก็ได้ ความเดิมตอนที่แล้ว X มีการออกแพ็กเกจแบบพรีเมียมที่มีราคารายปีถือว่าสูงเอาเรื่องเหมือนกันแต่มันก็คุ้มสำหรับคนที่ต้องการใช้บริการ แต่ล่าสุดอีลอน มัสก์ออกมาเปิดเผยว่าเราจะทำแพ็กเกจที่ถูกกว่าออกมา แบ่งออกเป็น Twitter M Twitter M Two new tiers of X Premium Subscription launching soon จุด One is lower cost with all features, but no reduction in ads, and the other is more expensive, but has no ads. จุด Visit this post on X. Elon Musk Verified Account, All person Elon Musk Follow View on X. Two new tiers of X Premium Subscription launching soon. จุด One is lower cost with all features, but no reduction in ads, and the other is more expensive, but has no ads. จุด หนึ่งโคลอนสิบสาม พี เอ็ม ทอทหารออกยี่สิบ สองพันยี่สิบสาม X at info and privacy like จุด This post has หนึ่งร้อยสองจุดสอง K likes Reply to this post on X Copy link Read สิบหก K Retrieve แพ็กเกจแบบปกติ ราคาสูงมีทุกอย่างไม่มีโฆษณา แพ็กเกจถูกได้ฟีเจอร์ครบ แต่โฆษณามาแบบครบครบ โดยคาดว่าโฆษณาที่ออกมานั้นจะมีราคาถูกกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยเป็นทางเลือกว่าคุณอยากได้ฟีเจอร์แต่ต้องการโฆษณาด้วยหรือไม่ก็เท่านั้นเองแพ็กเกจแบบนี้จะเปิดตัวเมื่อไรต้องรอติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณ ข้อมูลโคลอนเทคครัน